สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มื้อนี้มาพ้อกันวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 ครับแนวทางฮานอยครับพี่น้อง กับโชค ชัชวาลพ้อกันเป็นประจำครับ ก่อนเว้าก่อนจากกันครับ ฝากข่าวสักนิดนึงครับ ติดเชื้อมื้อนี้โควิด 17,669 แยกออกจากเรือนจำนี่ 261 บวกกันแล้วก็เป็น 17,669 เสียชีวิตไป 165 เสียชีวิตไป 165 เพิ่มทุกวันทุกวันครับ เป็นการต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากที่สุด โดยส่วนตัวครับพี่น้อง โควิดตอนนี้ก็ถือว่ารุนแรงที่สุดแล้วครับ ในปัจจุบัน มื้อนี้ผมก็ฉีดพ่นคือกันอยู่ที่บ้านนะครับ ให้เจ้าหน้าที่เพิ่นมาฉีดฆ่าเชื้อให้ เพื่อความปลอดภัย ก็ฉีดเพื่อความสบายใจนั่นแหละครับ เอามื้อวานนี่ครับฮานอยเป็นจั่งใดพี่น้อง ฮานอยมื้อวานนี่เข้าไปน้อยเดียว ชุดฟันโป๊กโป๊ก ฟันโป๊กโป๊ก เข้า 60 6006 มื้อวานเนาะครับ ฟันเขา VIP บนครับ 06 วิ่งรูด 6 กับ 8 เมื่อวาน ชุดเน้นก็ไม่เข้านะ เมื่อวานชุดเน้นไม่เข้า ชุดกันไม่เข้า เอาชุดฟันอย่างเดียว ดังนั้นแล้วมื้อนี้ครับ พี่น้องก็ต้องตามชุดฟันนะครับ ชุดฟันสองหางครับ มื้อนี้ฟันให้แล้วสองหาง แต่ว่ากะมื้อนี้ควรสิตามชุดฟันกับชุดเน้น ชุดกันก็บ่ต้องตามก็ได้ครับ ชุดกันนี่ผมเฮ็ดเผื่อไว้ เพื่อให้พี่น้องบรรดาเพิ่นมักสำหรับชุดกัน แต่หากพี่น้องผู้มีทุนก็จั่งค่อยเลือกเบิ่งเอา แต่ว่าชุดฟันโป๊กๆนี่ ฟันโป๊กๆนี่ก็เน้นให้ควรสิตามครับ แต่ถ้าหากว่าบ่เน้นชุด บ่ตามชุดเน้นก็ให้ไปตามชุดฟันครับ สองหาง สามน้อยเนาะ สามน้อยก็ตามทุกน้อยครับ มาบาดนี้ มาเว้าของมื้อนี้ครับ ของวันนี้วันที่ 29 กรกฎาคม 2564 มาแล้วครับ ฟันโป๊กโป๊ก ฟันโป๊กโป๊ก 6163 นะ ฟันโป๊กโป๊ก 6163 นี่วิ่งรูด 6 กับ 9 วันนี้ 6699 นี่รวมแล้วก็ต้องระวังเลขเบิ้ลเลยเด้อ เลขเบิ้ลมื้อนี้ก็ควรติดไว้ครับ ทุกน้อยแหละครับ สำหรับเลขเบิ้ล 66 99 77 ไปซั่นนะครับ เน้นชุดเน้นมีสี่หาง 67 69 39 79 67 69 39 79 เลขชุดเน้นนี่มีอยู่สี่หางก็ควรสิตามทุกน้อยคือกันครับ สำหรับมื้อนี้ ชุดกันมี 19 39 อ้าว 39 ซ้ำกันนี่เนาะ 39 ซ้ำกัน ก็ 39 ซ้ำกันนี่ตัดออก ตัดออกอันหนึ่ง ครับ39ซ้ำกันตัดออกอันหนึ่งไป ก็มี19มี12มี64มี73 74นะครับ นี่ชุดกัน อ๋อ39นี่เติมเป็น92นะ พี่น้อง39ชุดกันนี่เป็น92เด้อ92นะครับชุดกันนี่แก้เป็น92มี19 39นี่แก้เป็น92นะ แล้วก็12 64 73 74ครับ เอาพี่น้องเอาจำได้อยู่ในเนาะ ครับ ทวนอีกครั้งหนึ่ง ชุดฟันโปกโปก เน้น61 63 2ตัว2หาง แล้วก็ ชุดเน้นมี67 69 39 79ชุดกันจะมี19 92 12 64 73 74ครับเอาไปพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเอา3ตัวได้บัดนี้3ตัว192 163 369 961 192 163 369 961ครับนี่ชุด3ตัว ผู้มัก3ตัวสิเป็นพี่วันอยู่สวิตเซอร์แลนด์ <laughs> ลุยไปลุยมาอาจารย์เอ้ยแล้ววะ <laughs> เอา มันกระถือยากอยู่เด้เนาะ3ตัวจะมีมือหนึ่งนั่นเข่าชุด3ตัวนะครับมือหมูก้อนคนละแต่อีกชุดของเต็งหนึ่งนะครับ ชุดของเต็งหนึ่งนี่เขา เดี๋ยวมารีวิวผมว่าสิรีวิวผมเหมือนลืม ครับเข้า3ตัวหมูก้อนมั้ง นะครับ เพราะว่า ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องจังได้กัดยังคอย เสี่ยงโชคเสี่ยงเดิมเสี่ยงดวงไปตามสภาพตามอัธยาศัยพี่น้อง ครับเบาๆเด้อพี่น้องเด้อเอาพอได้ดุนในมวลในหัวกันไปนะครับขอให้พี่น้องจงโชคดีร่ำรวยสู่ผู้สู่คน เฮงๆปังๆหมานๆครับสวัสดีครับ